อหน้าที่จะได้ให้ต่ำกว่านี้
อืม
เพราะว่ามาตรฐานนี้มันเหมือนมาตรฐานเดียวกับกัมพูชา มันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมสหรัฐอเมริกาให้ค่าประเทศไทยมันเท่ากับกัมพูชา ในขณะที่เราเป็นมหามิตรเป็นมิตรกับเขามา สองร้อย ปีนะ นานที่สุดนะ แล้วก็ตอนที่เกิดสงครามเอเชียอะไรเนี่ย เราก็ให้เขาตั้งฐานทัพอะไรเนี่ย คือมีความผูกพันเยอะมาก แต่ว่าพอดูดูโอ้โห เราเท่ากับ กัมพูชา ถ้าพูดได้ปลอบใจก็เออ ก็ยังดีกว่าพม่าไง
อืมดีกว่าพม่ากับลาวอ่ะ
พม่าตั้งสี่สิบเออ ดีพม่ากับลาวอะไรเนี่ย ก็ก็ถ้าปลอบใจตัวเองอะ แต่ว่าเราก็เห็นได้ชัดว่าเราไม่ได้ขยับอะไรเอ่ยเลย อย่างอย่างเวียดนามเนี่ย เวียดนามเขาก็เขาก็ขยับลงมาเหลือ ยี่สิบ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เอ่อพม่าเขาก็ขยับลงมา ทางกัมพูชาเขาเคยขยับมาหมดเลย เหลือแต่ไทยอ่ะยืนอยู่อยู่คงที่อ่ะนะฮะ ของ <coughs> ของเวียดนามเนี่ยจาก สี่สิบหก เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบครับ
กัมพูชา สี่สิบเก้า เหลือ สามสิบหก
ครับ
แล้วก็พม่า สี่สิบสี่ เหลือ สี่สิบ
อืม
ของเราเนี่ยเท่าเดิมเลย
สามสิบหกยืน
ยืน สามสิบหกอ่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมว่า กระทบมากเลย กระทบต่อไปถึงถึงรากหญ้าเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าก็รัฐบาลก็ต้องต้องพิจารณา เพราะที่ผ่านมาคนไทยก็ไม่ค่อยที่จะไว้วางใจอยู่แล้ว เพราะว่าเวลา พูดถึงเรื่องนี้ อ่ะนัดเจอเจอแล้วก็ยกเลิก ยกเลิกแล้วก็นัดไปใหม่ไปใหม่แล้วก็อ่ะจะไปคุยกันใหม่อีก ก็สุดท้ายก็ออกมาล่าสุดเนี่ยก็คือ สามสิบหก
ครับผมอาจารย์นะครับ
ครับ คือก็ต้องช็อกอะครับคุณคุณอั๋นพี่เทพไทย คือผมก็คิดเห็นด้วยว่าไม่คิดว่าไทยจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้โดยโดยที่ว่าเราไม่คือพยายามทำอะไรทุกอย่างไอ้ที่ว่าสำนวนว่าช้าๆได้พร้าเล่นงามเนี่ยมันใช้ไม่ได้เขาแสดงว่าเราอ่านบุคลิกวิธีคิดของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ขาด ด้วยความเป็นนักธุรกิจที่เขาคิดเร็วทำเร็ว ถ้าตัดสินใจดีลเร็วกรณีเวียดนามทำไมเขาพูดมาตั้งแต่สัปดาห์แรกๆแต่เขาประกาศ เวียดนามนี่ออกตัวแรงและเร็วนะครับหลายเหมือนว่าเฮ้ยเหมือนเขาเปลือยหมดเลยขายเทเทแบบหมดหน้าตักเลยแต่ก็ได้รับการปิดจ็อบ ที่เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
แต่กรณีของไทยเนี่ยแทบจะช่วงท้ายๆละพอช่วงท้ายๆเนี่ยในเรื่องบุคลิกของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าเขาต้องจัดลำดับความสัมพันธ์ก่อนหลังใครมีความตั้งใจที่จะพูดคุยกับเขาเร็วและรู้เรื่องเนี่ยมันก็จะได้รับการอะไรตอบแทนหรือได้การบทสรุปที่เร็วขึ้นแต่ของเรานี่ช้านะครับจะส่งเอกสาร proposal ไปหาเขาเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ทันแม้ว่าจะมีเวลาในการส่งการบ้านซ่อมเนี่ยกว่าจะถึงวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าตัวเลขมันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรไปมากคุณอัน
ครับ อืม
แล้ว ความรู้สึกที่สองนะ คือต้องพูดว่ารัฐบาลชุดนี้บทมันจะซวยอะไรก็จะซวยคนมันดวงแตกอ่ะคุณอัน
อื
นึกออกไหมฮะทำอะไรก็คือทำไม่ขึ้นเนี่ยถ้าพูดแบบผมไม่ได้เป็นนักวิชาการสายมูนะแต่ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเขาไม่ได้ปล่อยพื้นที่ให้พวกรัฐบาลเนี่ยมีเวลาบริหารประเทศได้ยาวนานคืออะไรที่รู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ดีแล้วคาดไม่ถึงเนี่ยใครจะคิดว่ามันเป็นหมู่บ้านกระสุนตกได้มากถึงเพียงนี้คุณอัน
ครับ คือเหมือนทุกเรื่องมันมันอ่ะถ้าเราเราไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่เรามองบังเอิญว่ามันเปิดถ้าเปิดไพ่มาทุกใบแย่หมดเลยอ่ะตอนนี้
ใช่ดวงแตกจริงๆนะครับแล้วก็มันคือเขาพูดตรงๆทำบุญไม่ขึ้นทำคือทำดีแทบตายแม้กระทั่ง วันนี้ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันพุธนี้จะถอนเรื่องเอพรบ Entertainment Complex
อืม
อ่ะอันที่ผ่านมาก็เป็นเทคนิคการหาเสียงที่คนเขาแซวกันเหรอหรือพึ่งอะไรที่ผ่านมาสะกดจิตมิตรรักแฟนเพลงเหรอแล้ววันดีคืนดีต่อมศีลธรรมทำงานนั้นดี
อืม
นั่นก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะครับมันกลายเป็นว่าข้อมูล digital footprint เนี่ยมันจะคอยทยอยสะสมแล้วไปเอาคืนในวันสนามการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะถึงวันนั้นนะคุณจะเอาอะไรไปขายเพราะทุกอย่างเนี่ยมันประดังประเดลุมเร้าทำร้ายคุณหมดเลย
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์อาจารย์มองว่าเราเรา ทั้งสองท่านเลยฮะเรายังพอมีหวังกับการเจรจาครั้งนี้ต่อไหมเพราะเขาบอกว่าในความเป็นจริงก็คือทรัมป์ประกาศว่าจะต้องทำเรื่องนี้เสร็จภายในเก้ากรกฎาคมซึ่งจริงคือพรุ่งนี้
ครับ
แล้วเขาก็ประกาศออกมาสิบสี่ประเทศเพียงแบบดันพรัดออกมาเลยซึ่งจริงๆจะว่าไปสิบสี่ประเทศนี้หลายหลายหลายประเทศยังไม่เคยเข้าสู่การเจรจาเลยเนี่ย
คุณอ่านแป๊บหนึ่งนะคือก่อนผมว่าไม่ทันกรณีวันที่เก้า เพราะว่า ผมเห็นว่าความตั้งใจของของเราเนี่ยคือทีมงานเนี่ยช้าสองเนี่ยตัวท่านรองนายกรัฐมนตรีพิชัยบินกลับมาประเทศไทยละ
อืม
แทนที่จะใช้เวลาหารืออยู่ที่นั่นหาวิธีการพูดคุยกับแนวทางล็อบบี้ยิสตัว third party ทางของรัฐบาลสหรัฐทุกอย่างเนี่ยควรใช้เวลาที่นั่นให้คุ้มค่าแต่การบินกลับหรือการถอนยวงกลับมาเมืองไทยเนี่ยนั่นก็แสดงว่า เราไม่รู้จะเล่นอะไรต่อละ <coughs> ในนี่คือเทคนิคการเจรจาที่นายกรัฐมนตรีชอบอ่ะบอกท่านรู้ว่าท่านมีเทคนิคการเจรจาเยอะแยะนั่นเนี่ยแต่เนี่ยชี้ให้เห็นแล้วว่าเราเราเราสู้ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าดูดูกรณีของเวียดนามเห็นได้ชัดเวียดนามเนี่ยปูพรมล่วงหน้าแล้วแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยเขาออกข่าวในลักษณะว่า เอื้อให้ให้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์ต่างๆแต่ของเราเนี่ยข่าวสารในประเทศของเราเองเรายังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าข้อมูลในรายละเอียดในเอกสารเนี่ยเราเอื้ออะไรให้กับสหรัฐอเมริกาบ้าง
ครับ
เรายอมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมามาเมื่อวานวันก่อนใช่ไหมที่ท่านรองนายกพิชัยบอกว่าเอ่อเรื่องของสินค้าอเมริกาเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยเราคิดเป็นศูนย์แล้วเพิ่งมารู้เนี่ย
อืม
นะครับที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาออกข่าวว่าตัวเองตลอดเวลาว่าเขาจะได้อะไรและสหรัฐอเมริกาจะได้ประโยชน์อะไรจากเขาพูดคุยกันตลอดเวลา
ครับ
เนี่ยคนในประเทศเขาเห็นแต่ของเราเองเนี่ยคนในประเทศเราเพิ่งมารู้เนี่ยหลังจากทอดเวลาเป็นเดือนๆเพราะมัวแต่แก้ปัญหาการเมืองภายในประเทศคุณอันไอ้เรื่องคอขาดบาดตายเดี๋ยวจะมีปัญหาใครดูนะพวกผู้ส่งออกอะไรต่างๆสินค้าการเกษตรพวกสินค้าไอ้ผลิตภัณฑ์แช่แข็งต่างๆไก่แช่แข็งสินค้าประมงแช่แข็งต่างๆเนี่ย
อืม
และท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวกระบวนการที่นักธุรกิจเหล่านี้จะต้องเรียกร้องกดดันรัฐบาลว่าขอเรื่องของการเยียวยา
อืมครับนะฮะอ่ะเรื่องนี้จริงๆมีอ่ะเชิญเชิญเชิญขออนุญาตเชิญ
คือ คือจริงๆผมว่าคือผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องต้องอ่านให้ขาดนะว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมัน ผมว่า เดี๋ยวแกจะฟ้องข้ามประเทศหรือเปล่าผมว่าแกแกคนบ้า <laughs> คือเป็นประธานาธิบดีที่บ้าเป็นคนบ้าเอาคนบ้ามาเป็นประธานาธิบดีเออคือคนอเมริกาเลือกเขาอะนะเออเป็นคนบ้าคือเขาจะคิดอะไรแบบแผลงแผลงแปลกแปลกเพราะที่คุณอ่านถามว่าเหลือเวลาอยู่ไม่กี่วันเนี่ยทันไหมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเมื่อเราอ่านขาดว่านี่เป็นคนบ้าแล้วเราก็กล้าคุยกับคนบ้าเอ่อมันก็แก้ปัญหาได้เพราะเราก็เห็นในวิธีการประเทศไหนก็ตามที่ที่คุยกับเขาได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับเล่นก้าวเกเกทับอะอย่างเวียดนามเงี้ย
อืม
เก็บภาษีเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเออเขาจะชอบแบบเนี้ยอ่ะให้เขาเปย์ให้เขาไปปั๊บเนี่ยเขาก็โอเคได้ด้วยคือประเทศไทยถ้าเล่นลูกแบบนี้นะเออเหมือนเล่นก้าวเกเกทับไปแต่ถ้าไปเนี่ยผมว่าก็ได้อยู่แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยผมว่าเอาแหละมันเวลามันถึงขั้นสุดท้ายงวดเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
<coughs> ผมว่านะนี่ถ้าหากว่าคุณทักษิณดูอยู่เนี่ยนะเออในฐานะที่ผมก็เจรจากับคุณทักษิณอยู่ตลอดเนี่ยผมว่าคุณทักษิณใช้เวลาดีกว่าไปขึ้นเวทีไอ้ซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าเวทีไอ้ Executive Talk อะไรเนี่ยนะผมว่าโทรคุยกับ โดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาสนิทกับโดนัลด์ทรัมป์เขานักธุรกิจด้วยกันเขาสนิทวันก่อนเขานัดเจอ
เอ็นละ สนิทกันอีกแล้วเหรอ เห็นแกสนิทไปทั่ว
วันก่อนเขาจะไปนัดเจอที่กาตาร์อะไรเนี่ยผมว่าเอาด่วนเลยคุณทักษิณใช้เวลาเนี้ยคือไปไปประเทศเขาเนี่ยไปไม่ได้ผมทราบเพราะว่าประเทศไทยเราเสียเปรียบอยู่แล้วตั้งแต่ส่งอุยกูไปแล้วเขาก็แบ็คลิสต์ไม่ให้ผู้นำไทยที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเนี่ยไปนั่นก็คือหมายถึงนายก
อ้าว ครับ
ใช่ไหมรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมเลขาสมชอะไรเงี้ยไปไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโทรศัพท์ไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละผมว่าพอที่จะเยียวยาได้บ้าง
เราจะไม่อัดคลิปโดนอัดคลิปบ้างอีกเหรอ
โดนัลด์ทรัมป์มันไม่เหมือนฮุนเซนมั้งมีวัฒนธรรมกว่าฮุนเซน
อ่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าเขาอัดหมดแหละโดยปกติเขาบอกอัดหมดแต่ว่าเพียงแต่ว่าใครจะเอามาเผยแพร่หรือเปล่า
ครับ
เวลาเจรจาทางการทูตเขาอัดกันนะฮะแต่ว่าเออมารยาทเรื่องการมาเผยแพร่เนี่ยแต่ว่าผมว่ามารยาทอเมริกาน่าจะมากกว่าเขมรมั้ง
ครับผม อืมอ่ะ